สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอกับคุณครูน้ำอ้อยอีกแล้วนะคะเด็กๆ ซึ่ง EP นี้นะคะจะเป็น EP ที่ 9 แล้วนะคะเด็กๆ ค่ะ หัวข้อที่เราจะมาเรียนในวันนี้นั่นก็คือการคูณทศนิยมกับจำนวนนับนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ไปเรียนกันได้เลยค่ะ ค่ะเด็กๆก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหากันนะคะ เราจะมาทบทวนการคูณจำนวนนับก่อนกันก่อนนะคะ เด็กๆ การคูณจำนวนนับนี้นะคะ เด็กๆเคยได้เรียนผ่านกันมาแล้วนะคะ ตั้งแต่ระดับป .2 ป .3 ป .4 นะคะ เด็กๆ ก็จะมีเนื้อหาที่ค่อนข้างไม่ยากมากนะคะ เด็กๆ ค่ะ เรามาเริ่มทบทวนกันเลยนะคะ เด็กๆ ค่ะ จากที่นักเรียนได้เห็นนะคะ ในสไลด์นี้นะคะ เป็นส่วนของสีชมพูใช่ไหมคะ เด็กๆ ค่ะ5คูณ2เท่ากับเท่าไหร่นะคะ วิธีทำนะคะ วิธีทำตรงนี้คุณครูใช้ในวิธีการแบบ แนวนอนนะคะ นั่นก็คือจับ5คูณกับ2นะคะ5คูณกับ2ได้เท่ากับ10นะคะ เวลาตอบเราก็ตอบเป็น10ใช่ไหมคะเด็กๆ ค่ะ อีกสักตัวอย่างนะคะ12คูณ9นะคะ เท่ากับเท่าไหร่นะคะ วิธีทำนะคะ เราก็จะใช้12คูณกับ9นะคะ รูปแบบในสีเขียวนี้คุณครูใช้เป็นแนวตั้งนะคะ ค่ะ9คูณ2ได้เท่าไหร่นะคะเด็กๆ9 2เป็น18ใช่ไหมคะ เราก็จะใส่8แล้วเราก็จะไปทด1ข้างบน9คูณ1ได้9บวกตัวเศษข้างบน1ก็จะกลายเป็น10ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น แล้วคำตอบที่เราได้นั่นก็คือ108นั่นเองค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆสำหรับเรื่องการคูณทศนิยมกับจำนวนนับนะคะ จะเป็นการ เอาทศนิยมนะคะมาคูณกับจำนวนนับ หรือบางครั้งก็อาจจะเป็นจำนวนนับเป็นตัวตั้ง แล้วก็ทศนิยมเป็นตัวคูณนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนกันได้เลยค่ะ ค่ะเด็กๆ เรามาพิจารณาการหาผลคูณของ4คูณ 0.2 นะคะเด็กๆ จากแถบด้านซ้ายมือนะคะ เราจะเห็นนะคะว่ามี 0.2 อยู่ทั้งหมดเท่าไหร่คะ อยู่ทั้งหมด 0.8 นะคะ อันนี้เราจะทำให้เราเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นค่ะ แต่ถ้าเรามาแสดงวิธีหรือแนวคิดกันนะคะ มันก็คืออะไรคะ การคูณกัน การบวกกัน ขออภัยนะคะ การบวกกันของ 0.2 ใช่ไหมคะ อยู่ทั้งหมด 4 กลุ่มใช่ไหมคะ อยู่ทั้งหมด 4 กลุ่มนะคะเด็กๆ หรือถ้าจะเอามาเขียนในรูปของการบวกนะคะ เราก็จะได้ ดังนี้นะคะ ขออภัยค่ะ 4คูณ 0.2 เท่ากับ 0.2 บวกกัน 4 จำนวนนะคะ บวกกัน 4 จำนวนนะคะ ซึ่งผลบวกของเราก็จะได้ 0.8 นะคะ ดังนั้น4คูณ 0.2 เท่ากับ 0.8 นั่นเองค่ะเด็กๆ หรือนะคะใครอยากจะใช้วิธีการแบบตั้ง ก็ได้นะคะนั่นก็คือ ใช้4คูณกับ2อันนี้เป็นวิธีลัดนะคะเด็กๆ4คูณ2ได้เท่าไหร่เอ่ย4คูณ2ได้8ใช่ไหมคะ แต่ในรูปนี้มีทศนิยมใช่ไหมคะในโจทย์เป็นทศนิยม1ตำแหน่งเพราะฉะนั้นเราก็จะคืนจุดทศนิยมให้เขา1ตำแหน่งแล้วเลขข้างหน้าเราก็จะใส่เลข0นะคะเด็กๆอันนี้คือวิธีลัดนะคะเด็กๆสามารถเอาไปใช้ได้นะโอเคค่ะ ไปต่อกันนะคะ ค่ะเด็กๆเรามาพิจารณาการหาผลคูณของ0ขออภัยค่ะ2คูณ 0.16 กันนะคะเด็กๆจากภาพด้านซ้ายนะคะเราก็จะเห็นว่า 0.16 เนี่ยเป็นแถบสีแดงใช่ไหมคะแล้วก็แถบสีเหลืองใช่ไหมคะมันจะเพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกันใช่ไหมคะซึ่งมาตรงภาพตรงกลางนะคะเราก็จะเห็นว่าถ้าเอามารวมกันแล้วมันจะได้เท่ากับ 0.32 ใช่ไหมคะอันนี้อยู่ในลักษณะของการกระจายเป็นการบวกนะคะแต่เนื่องจากนะคะเรามาเรียนเรื่องการคูณเนาะเราก็จะเขียนในรูปของการคูณด้วยเช่นกันนะคะเนื่องจาก ขออภัยค่ะ2คูณกับ 0.16 นะคะนั่นก็คือการบวก 0.16 อยู่ 2 จำนวนด้วยกันนะคะซึ่งผลบวกก็จะได้ 0.32 นะคะดังนั้น2คูณ 0.16 ก็จะเท่ากับ 0.32 นะคะเด็กๆแต่เราสามารถทำเป็นวิธีลัดได้นะคะเด็กๆนั่นก็คืออะไรคะ ใช้เป็น 16 เป็นตัวตั้งนะคะคูณกับ 2 นะคะเด็กๆ2คูณ6ได้ 12 ใช่ไหมคะใส่2ทด1ค่ะ2คูณ1เป็น2บวกตัวทด1เป็น3นะคะเด็กๆสังเกตนะคะตัวตั้งตรงนี้นะคะมีทศนิยม2ตำแหน่งใช่ไหมคะเป็นทศนิยม2ตำแหน่งดังนั้นเราก็จะใส่คืนให้เขา2ตำแหน่งเช่นกันนะคะถ้าเราใส่ตรงหน้า2มันก็จะเป็น1แต่ถ้าเรามาใส่ตรงหน้าเลข3นะคะมันก็จะได้ทศนิยมเป็น2ตำแหน่งพอเลขหน้ามันไม่มีใช่ไหมลูกเราก็จะต้องใส่เลข0นะคะอันนี้ง่ายๆนะคะสำหรับ การคิดแบบวิธีลัดนะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆจากการที่เราได้พิจารณาตัวเลขที่คุณครูได้สอนไปแล้วนะคะทั้งสองข้อเมื่อกี้นะคะเราก็จะสังเกตได้ว่านะคะการคูณทศนิยมกับจำนวนนับนะคะเด็กๆอาจทำได้โดยการบวกทศนิยมนั้นซ้ำๆกันนะคะเด็กๆเราสามารถเขียนในรูปการบวกได้นะคะ ค่ะเด็กๆเดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างที่1กันก่อนนะคะ ค่ะแสดงวิธีหาผลคูณนะคะ3คูณ 0.7 นะคะนั่นก็คือการบวกกันของ 0.7 อยู่ 3 กลุ่มตัวเลขด้วยกันนะคะ ค่ะวิธีทำนะคะเราก็จะเห็นว่าขออภัยค่ะ3คูณ 0.7 นะคะเท่ากับ 0.7 บวกกันอยู่ 3 จำนวนนะคะเด็กๆซึ่งผลบวกของเขานั่นก็คือ 2.1 ใช่ไหมคะเด็กๆตอบ 2.1 นะคะ ค่ะเด็กๆมาดูตัวอย่างที่2กันนะคะ5คูณ 1.9 นะคะเด็กๆวิธีทำนะคะ ก็จะได้นะคะ5คูณ 1.9 เท่ากับ 1.9 บวกกันอยู่5จำนวนด้วยกันนะคะเด็กๆซึ่งผลบวกของเขาตรงนี้นะคะก็จะได้เท่ากับ 9.5 ใช่ไหมคะเด็กๆข้อนี้คุณครูขออธิบายในการคูณลัดนะคะเด็กๆก็อาจจะใช้นะคะ19นะคะตรงนี้คุณครูเอาจุดออกนะคะเด็กๆคูณด้วย5นะคะเด็กๆ5คูณ9ได้เท่าไหร่คะ5คูณ9ได้45ใส่5ทด4ใช่ไหมคะเด็กๆ5คูณ1เป็น5บวก4ก็เป็นเท่าไหร่คะเป็น9นะคะเด็กๆถามว่าเราตอบ95เลยไหมยังนะคะเด็กๆเราต้องไปดูตัว คูณตัวตั้งกันก่อนหรือโจทย์กันก่อนนะคะเด็กๆอ่ะตัวตั้งไม่มีจุดแต่ตัวคูณมีจุดทศนิยมใช่ไหมคะ1จุดเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคืนให้เขา1ตำแหน่งนะคะนั่นก็คือจะได้ 9.5 คล้ายกับการบวกทศนิยมซ้ำๆกันนั่นเองนะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆคุณครูมีโจทย์มาให้นักเรียนนะคะได้ลองฝึกคิดกันนะคะเด็กๆค่ะจากโจทย์นะคะ7คูณ 0.3 ขอไปค่ะ7คูณ 0.03 นะคะเด็กๆก็จะให้เวลานักเรียนได้ช่วยกันคิดสักนิดหนึ่งนะคะ ว่าเราจะทำยังไงนะคะ โอเคค่ะเด็กๆวิธีคิดข้อนี้นะคะเราก็จะแสดงวิธีทำดังนี้นะคะ7คูณ 0.03 นะคะเท่ากับ 0.03 บวกกันอยู่ทั้งหมด กี่จำนวนคะเด็กๆใช่แล้วค่ะบวกกันอยู่ทั้งหมด7จำนวนนะคะแล้วก็ผลบวกของเขานะคะได้เท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะได้เท่ากับ 0.21 นั่นเองนะคะคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือ 0.21 นะคะเด็กๆค่ะวิธีคิดที่ทำให้ได้คำตอบในข้อนี้ได้เร็วขึ้นนะคะเด็กๆเราอาจจะใช้อะไรคะการตั้งคูณนะคะเราก็อาจจะใช้เป็น7คูณกับ3ใช่ไหมคะเด็กๆโดยเราเอาทศนิยมออกไปทั้งหมดนะคะ7คูณ3ได้เท่าไหร่เอ่ย ห้องจุดคูณ7 3ได้21ใช่ไหมคะเราก็จะเขียน21ลงไปนะคะ ถามว่าตอบเลยไหมคะยังนะคะเราต้องไปดูโจทย์ก่อนนะคะว่ามีตัวใดไหมที่เป็นทศนิยมนะคะเราก็จะเห็นว่าตัวคูณเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะเด็กๆ2ตำแหน่งใช่ไหมคะเราก็จะต้องใส่จุดคืนให้เขาโดยมีทศนิยม2ตำแหน่งนั่นเองนะคะซึ่งถ้าเรามาใส่ข้างหน้าเลข1มันก็จะเป็นยังไงคะ มันก็จะได้แค่1ตำแหน่งแต่ถ้าเรามาใส่หน้า เลข2เราก็จะได้เป็นทศนิยม2ตำแหน่งคืนเข้าไปแล้วเลขหน้ามันไม่มีเราก็ต้องใส่เลข0แค่นั้นค่ะแค่นี้นั่นเองนะคะง่ายไหมคะ ง่ายมากนะคะ เราอาจจะใช้เทคนิคการคูณลัดไปช่วยนะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆสำหรับ EP ที่ 9 นี้นะคะ คุณครูก็อยากจะฝากให้นักเรียนนะคะ ได้ไปฝึกทักษะการในเล่มแบบฝึกหัดนะคะที่ 2.4 นะคะ เด็กๆอยู่ที่หน้า 71 นะคะ โดยให้นักเรียนนะคะ ได้ใช้เทคนิคการบวกกันซ้ำๆนะคะ ของกลุ่มตัวเลขนะคะ เด็กๆ อย่าลืมไปฝึกทักษะกันนะคะ ค่ะเด็กๆ จากที่เราได้เรียนรู้เรื่องนี้กันนะคะ แล้วก็ได้ลองทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เด็กๆ เราก็จะมาสรุปองค์ความรู้ในหัวข้อนี้ร่วมกันนะคะ เด็กๆ ซึ่งก็จะได้ความรู้ดังนี้นะคะ การคูณทศนิยมกับจำนวนนับนะคะ เด็กๆ อาจทำได้โดย บวกทศนิยมนั้นซ้ำๆกันนะคะ เด็กๆ อันนี้เราใช้ในกรณีที่กลุ่มตัวเลขมันไม่เยอะเนาะ แต่ถ้าเรากลุ่มตัวเลขเยอะนะคะ เราอาจจะใช้เทคนิคการตั้งคูณหรือวิธีการลัดนะคะ เด็กๆ โอเคค่ะ ค่ะสำหรับ EP ที่ 9 นี้นะคะ คุณครูน้ำอ้อยนะคะ ก็อยากจะฝากให้นักเรียนนะคะ ได้ เข้ามาเรียนรู้แล้วก็ฝึกทักษะกันนะคะ เด็กๆตามแบบฝึกหัดที่คุณครูน้ำอ้อยได้ให้นักเรียนทำนะคะ นักเรียนอาจจะใช้ดินสอหรือปากกาเขียนมานะคะ เด็กๆ อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ด้วยนะ โอเคนะคะสำหรับ EP ที่ 9 นี้นะคะ คุณครูน้ำอ้อยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน